ส่วนในฝั่งของตัว short นะครับเปิดหน้าหุ้นของการ short นะครับก็เมื่อวานนี้ปริมาณการ short นะครับหลักๆก็คงอยู่ในไม่ใช่เพียงแค่ขายทำกำไรด้วยนะปริมาณ short นี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมายืนบริเวณประมาณ 17% ของมูลค่าการซื้อขายนะครับก็เป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันเป็นวงกว้างเยอะมากนะว่าตอนนี้นะครับคนเล่นหุ้นฝั่ง short เนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบฝั่ง long นะครับคนเล่นหุ้นฝั่ง short เนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบฝั่ง long นะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องติดตามต่อนะครับอันนี้ก็ขออัปเดตข่าวนิดนึงแล้วกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของไอตัวเวลา short มันได้เปรียบฝั่ง long เนี่ยนะครับหลายคนก็จะพูดถึงว่าแล้วมาตรการ Uptick เนี่ยนะครับจะมีผลหรือจะเลื่อนไหมนะครับล่าสุดก็ข่าวออกมาเป็นอย่างทางการแล้วนะครับว่าตอนแรกมีข่าวออกมานะว่าเป็น Street Talk ว่าอาจจะเลื่อนออกไปก่อนนะครับแต่ล่าสุดนะครับตลาดหลักทรัพย์นะครับแถลงอย่างเป็นทางการเมื่อวานที่ผ่านมาตอนบ่ายนะครับว่ามาตรการ Uptick นะครับจะเริ่มใช้นะครับในวันที่ 1 กรกฎาคมตามเดิมนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทดสอบระบบทั้งในฝั่งของทางตลาดหลักทรัพย์ตัวกลางแล้วก็โบรกเกอร์นะครับก็จะทำให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดได้นะครับหลายคนก็พยายามจะคือจริงๆเวลาตลาดหุ้นมันลงมานะครับจากพันโหปีนี้ลงมาเท่าไหร่แล้วว่า 8% กว่าแล้วมั้ง year to date นะครับก็คนก็พยายามจะหาทั้งเหตุและผลทั้ง1 2 3 4 ก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปัจจัยพื้นฐานเรื่องโครงสร้าง GDP เรื่องภาคบริการภาคการผลิตเรื่อง EPS downgrade อะไรพวกนี้เราพูดไปหลายครั้งละนะครับหลายรอบละนะครับส่วนเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่ว่าก็เป็นอีกประเด็นนึงที่หลายคนก็พยายามที่จะหา ตัวช่วยแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น custodian ไม่ว่าจะเป็น Uptick rule ไม่ว่าจะเป็นการ naked short นะครับว่าจริงไม่จริงอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอดู นะครับเดี๋ยวรอดูว่า จะแก้ไขกับปัญหาตรงนี้แล้วก็จะพร้อมใช้อย่างไรนะแต่ว่าผมเชื่อนะลึกๆนะว่า1 กรกฎาคมเป็นต้นไปถ้ามีมาตรการ Uptick Rule เนี่ยอย่างน้อยช่วยได้บ้าง นะจะบอกว่าไม่ช่วยเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับคงช่วยได้บ้างนะครับในลักษณะของการ dump short อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการตั้ง offer อย่างน้อยก็จะเบาบางได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้น LTF นะครับแล้วก็ลุ้นมาตรการต่างๆว่าช่วยเหลือตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนตลาดเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องรองนะครับแต่ถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้นะครับการควบคุมฝั่ง short นะครับการ ให้น้ำหนักการซื้อจากฝั่ง LTF นะครับช่วยได้บ้างแต่สุดท้ายแล้วยังไงจะให้ตลาดหุ้นขึ้นแบบยั่งยืนต้องเป็นกำไรตลาดหุ้นเท่านั้นนะครับหรือว่า earning per share เท่านั้นที่เหลือเนี่ยช่วยได้ในระยะสั้นๆนะครับ ในขณะเดียวกันปริมาณการ short ปริมาณการ long ก็ตามนี้เลยนะครับในฝั่งของการเพิ่มสัดส่วนนะครับก็ยังแบบถามผมว่าแบบอาจจะยังไม่ได้แบบมีนัยยะมากนะครับ